เลขามั่นคงยูเครนรับแล้ว นาโต้ถูกหลอก รัสเซียและวากเนอร์จัดฉากรัฐประหาร ข่าวกรองสหรัฐเผยสิ้นฤดูร้อน ศูนย์ทหาร 500,000 จากที่มีรายงานถึงการพยายามทำรัฐประหารของผู้นำวากเนอร์ เกิดการเผชิญหน้ากับกองทัพรัสเซีย จนในที่สุดก็ยุติลงได้ ขณะที่ฝ่ายตรงข้ามอย่างสหรัฐและพันธมิตรก็ไม่อาจจะล่วงรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการจัดฉากหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 มีความเคลื่อนไหวล่าสุดถึงกรณีดังกล่าวจากการเปิดเผยของ Blockdit World Update ที่ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า จากกรณีปลายเดือนมิถุนายน 2566 รัสเซียจัดฉากตบตาทำรัฐประหารโดยนายปริโกชิน เพื่อเคลื่อนย้ายนักรบวักเนอร์ไปยังเบลารุส ต่อมาทั่วโลกรู้กันไปทั่วแล้ว ด้านนายดานิลอฟ เลขาธิการสภาความมั่นคงและป้องกันแห่งชาติยูเครนระบุว่ายูเครนและฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตถูกหลอกกันหมด เพราะการก่อกบฏของนายปริโกชินเป็นการปฏิบัติการลับเพื่อระบุตัวนายพลที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อปูตินและผู้ติดตามของเขาส่งผลให้นายพลเหล่านี้บางคนถูกพักงานและบางคนถูกจับกุม สกอตต์ ริตเตอร์ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองกองทัพสหรัฐและสตีเฟน การ์ดเนอร์ อดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระบุว่าฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตไม่สามารถซ่อนความสูญเสียอย่างหนักในกองกำลังผสมในยูเครนได้อีกต่อไป สุสานทั่วยูเครนขยายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มีผู้บังคับบัญชาแม้ผู้บังคับบัญชาจะมีการส่งทหารเข้าสู่สนามรบมากขึ้นเรื่อยๆหวังลมๆแล้งๆจะบุกจอกตีชายแดนรัสเซียแต่ก็ยิ่งทำให้สูญเสียครั้งใหญ่ไม่สามารถซ่อนความจริงต่อชาวโลกได้อีกต่อไปเมื่อสิ้นฤดูร้อนปี 2566 นี้กองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรในยูเครนจะสูญเสียทหารกว่า 500,000 นายอย่างแน่นอน นับตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายน 2566 เริ่มการบุกตีชายแดนรัสเซียจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 กองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรนาโตสูญเสียทหารไปแล้วกว่า 43,000 นายเฉลี่ยวันละ 754 คน แต่ถ้าวันไหนมีการส่งอากาศยานโดรนหรือโดรนทะเลไปแย่ก่อกวนดินแดนรัสเซียวันนั้นหรือว่าวันถัดไปฝ่ายกองกำลังผสมต้องทำใจเพราะจะโดนรัสเซียเอาคืนสูญเสียทหารเกิน 1,000 นาย ตอนนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรสูญเสียดินแดนหลายเมืองทางตะวันออกให้กับนักรบลูฮันส์โดเนสภูมิภาคดอนบาสรัสเซียทำให้กองกำลังผสมเริ่มที่จะทำการถอนทหารจากทางภาคใต้แนวหน้าเขตซาปอริเซียไปช่วยที่ฝ่ายรัสเซียได้มีการใช้เครื่องวางทุ่นระเบิดไว้หนาแน่นมากจนเจาะแนวหน้าไม่เข้าเกิดความสูญเสียอย่างหนักจึงทำการทยอยถอยกลับไปที่แนวหน้าตอนเหนือของภูมิภาคดอนบาสก่อนที่จะถูกรัสเซียยึดไปมากกว่านี้กลาโหมเบลารุสรายงานว่ากองทัพเบลารุสและนักรบวักเนอร์กำลังจัดการซ้อมรบใกล้กับพรมแดนของโปแลนด์และลิทัวเนียในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับสภาพการสู้รบจริงมากที่สุดนายพลพาเวล ยาฟลอนสกี้ รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศโปแลนด์ระบุว่า ประเทศกำลังมีภัยคุกคามขยายตัวมากขึ้นแนวชายแดนเพราะนักรบวากเนอร์สาขาเบลารุสพยายามหลายครั้งเพื่อทำการบุกโจมตีโปแลนด์จึงต้องสั่งเพิ่มทหารตรึงชายแดนแล้ววิเคราะห์ว่ารัสเซียกำลังทำทีเป็นรุกยึดพื้นที่เพิ่มบริเวณแคว้นคาคีฟบีบให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ละล้าละลังจำใจต้องทยอยถอนทหารทางภาคใต้แคว้นซาโปริเซียไปช่วยทางตะวันออกทำให้กองกำลังผสมเสียกระบวนไปอีกพักใหญ่และยังใช้นักรบวากเนอร์กับกองทัพเบลารุสซ้อมรบตุมตามประชิดชายแดนโปแลนด์และลิทัวเนียจนหลอนหวั่นระแวงต้องมีการเคลื่อนย้ายกำลังทหารและอาวุธไปกระจุกตัวอยู่ที่ชายแดนจะตรึงกำลังกันอยู่อย่างนี้จนถึงฤดูหนาวแน่นอนทัพทหารฝรั่งเศสบุกเดี่ยวเมืองแร่ทองคำซาใช้อาวุธเจอทหารไนเจอร์ปิดล้อมตัดเสบียงรีบถอนเผ่นทั้งกองทัพจากกรณีฐานทัพทหารของฝรั่งเศสยังคงอยู่ในไนเจอร์แม้จะมีการประกาศให้ถอนออกไปรวมทั้งการที่ชาติยุโรปต่างปฏิเสธที่จะส่งกำลังสมทบกระทั่งรัฐบาลใหม่ได้มีการแต่งตั้งนายกขึ้นมาบริหารประเทศแล้วท่ามกลางการที่ฝรั่งเศสถูกลอยแพจากสหรัฐ ล่าสุดวันที่ 10 สิงหาคม 2566 Blockdit World Update ได้มีการเผยแพร่ถึงเหตุการณ์ใกล้กับเหมืองแร่ไนเจอร์ที่ถูกทหารฝรั่งเศสโจมตีก่อนจะมีการตอบโต้กันว่าวันที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีคนใหม่ดร.ลามิน ซีเนของไนเจอร์ได้รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีคสช.ได้มีการเดินทางโดยเครื่องบินถึงเมืองหลวงกรุงนีอาเมเพื่อเริ่มการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีบริหารประเทศ ตามประวัติของเขาเป็นพลเรือนจบทางด้านเศรษฐศาสตร์เคยดำรงตำแหน่งผู้แทนไนเจอร์ประจำธนาคารเพื่อการพัฒนาแอฟริกาหรือว่า AFDB ที่ตั้งในประเทศชาติเขาจะมาทำหน้าที่ในไนเจอร์นำไปสู่อนาคตใหม่ภายใต้การคว่ำบาตรฝ่ายเดียวของฝรั่งเศสและชาติกลุ่มอีโควอสบางส่วน เขาจะได้รับภารกิจเริ่มต้นเศรษฐกิจการเงินของยุคใหม่ให้กับไนเจอร์เขามีการให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำความรู้ความเชี่ยวชาญและความมุ่งมั่นของเขาทำหน้าที่หัวหน้ารัฐบาลปฏิรูปทั้งด้านของเศรษฐกิจการเงินการคลังสังคมโดยคสช.ไนเจอร์จะดูแลด้านความมั่นคงของชาติเป็นหลักปัจจุบันยังมีทหารฝรั่งเศสประมาณ 1,500 นายไม่ยอมถอนทหารออกไปจากไนเจอร์โดยประจำการในหลายแห่งเช่นเมืองแร่ทองคำเมืองแร่ยูเรเนียมนิวเคลียร์และฐานทัพ วันที่ผ่านมามีรายงานว่ากองทัพฝรั่งเศสได้มีการใช้อาวุธโจมตีกองกำลังป้องกันและรักษาความปลอดภัย FDS ซึ่งก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานของรัฐบาลในระดับท้องถิ่นที่บริเวณใกล้กับแหล่งทองคำซมิราเมืองดากอนทางตะวันตกเฉียงเหนือของไนเจอร์ คสช.ไนเจอร์มีคำสั่งให้ทหารและกองกำลังติดอาวุธทั้งหมดเพิ่มระดับการปิดล้อมเต็มพิกัดที่ทหารฝรั่งเศสประจำการตัดน้ำตัดไฟเสบียงอาหารการส่งกำลังบำรุงและห้ามอากาศยานบินขึ้นลงโดยไม่ได้รับอนุญาตส่งผลให้กองทัพฝรั่งเศสที่ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอาเกลลาในอัตลิสที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมแร่ในแคว้นอากาเดสทางตอนเหนือของไนเจอร์ใกล้กับทะเลทรายซาฮารากับเทือกเขาแอร์ห่างจากชายแดนแอลจีเรียราว 200 กิโลเมตร ทหารบางส่วนได้รับคำสั่งให้ทยอยถอนทัพหนีโดยขออนุญาตผู้บัญชาการทหารไนเจอร์ในท้องถิ่นแต่ไม่ได้ขออนุญาตคสช.ส่วนกลางนำเครื่องบินขนส่งบินขึ้นไปยังฐานทัพเอนจาเมนาประเทศชาติเพื่อนบ้านทางตะวันออกซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกองทัพฝรั่งเศสวิเคราะห์ว่าไนเจอร์กำลังนำพลเรือนนักบริหารมืออาชีพที่คสช.ไว้วางใจมาเป็นรัฐบาลที่มีภารกิจปฏิรูปประเทศในหลายด้านเป็นกิจการภายในของชาติปลดแอกจากฝรั่งเศสเดินตามรอยรุ่นพี่มาลีเพื่อออกกฎหมายยกเลิกภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาราชการที่ถูกบังคับใช้มานานกว่า 63 ปีและยังยกเลิกภาษีอาณานิคมที่ต้องจ่ายงบประมาณของชาติ 85% ไปฝากเงินไว้กับธนาคารฝรั่งเศสคาดว่าไนเจอร์จะทำแบบเดียวกันส่วนเรื่องสัญญานุภาพกองทัพและการฝึกทหารนั้นกลุ่มทหารรับจ้างวักเนอร์รัสเซียจะมาเติมเต็มให้กับไนเจอร์จนฝรั่งเศสและสหรัฐต้องกุมขมับแน่นอนรองนายกหญิงยูเครนเพอเจอร์ศึกยุติได้รัสเซียต้องยอมแพ้นาโต้50 ชาติที่รุมผู้จบโดนระเบิดทรงพลังเทอร์โมบาริกเป็นครั้งแรกจากกรณีฐานทัพฝรั่งเศสยังคงอยู่ในไนเจอร์แม้จะมีการประกาศให้ถอนกองกำลังออกไปรวมทั้งการที่ชาติยุโรปต่างก็ออกมาปฏิเสธที่จะส่งกองกำลังสมทบกระทั่งรัฐบาลใหม่ได้มีการแต่งตั้งนายกขึ้นมาบริหารประเทศแล้วท่ามกลางการที่ฝรั่งเศสถูกลอยแพจากสหรัฐล่าสุดวันที่ 10 สิงหาคม 2566 Blockdit World Update ได้มีการเผยแพร่ถึงเหตุการณ์ใกล้กับเมืองแร่ไนเจอร์ที่ถูกทหารฝรั่งเศสโจมตีก่อนจะมีการตอบโต้กันว่าพลเอกเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียประชุมสภากลาโหมได้สรุปสถานการณ์ความมั่นคงว่าบริเวณชายแดนด้านฟินแลนด์พบภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางทหารเพิ่มขึ้นในยุโรปตะวันออกทหารกองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ประมาณ 360,000 นายรถหุ้มเกราะ 8,000 คันปืนใหญ่และปืนครก 6,000 ระบบเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ 650 ลำนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2565 มีปริมาณเพิ่มขึ้น 2.5 เท่าโดยในจำนวนนี้มีทหารต่างชาตินาโต้จำนวน 30,000 คนเข้าไปในดินแดนฟินแลนด์มีแนวโน้มว่านาโต้จะมีการส่งทหารและอาวุธมาเพิ่มเติมสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียได้ ดังนั้นจะมีการสร้างเขตทหารรัสเซียและเลนินกราดพร้อมกับมีการเสริมทัพกำลังทหารที่ชายแดนตะวันตกของประเทศ ตอนนี้โปแลนด์ใช้เงินซื้ออาวุธจำนวนมากจากสหรัฐ อังกฤษและเกาหลีใต้ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อรัสเซีย โดยฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้รวมทั้งสหภาพยุโรปให้ทำการกู้ยืมอาวุธแก่ยูเครนเกินกว่า 5.6 ล้านล้านบาท เป็นรถถังหลายร้อยคัน รถหุ้มเกราะและยานเกราะมากกว่า 4,000 คัน ปืนใหญ่มากกว่า 1,100 ระบบ เครื่องยิงจรวดสมัยใหม่หลายสิบระบบ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพ มูลค่าอาวุธเหล่านี้มูลค่าและปริมาณมากที่สุดเกินหลายสิบเท่าที่กลุ่มนาโต้ขนไปทำสงครามรุกรานอิหร่าน ซีเรีย อัฟกานิสถาน หรือจะเรียกว่ามากกว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่2ก็คงจะไม่ผิดนัก นางลูเลีย สวิรีเดนโก รองนายกรัฐมนตรีคนที่1และรัฐมนตรีเศรษฐกิจยูเครนระบุว่าการยุติสงครามระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้กับรัสเซียมีแค่ทางเดียวคือรัสเซียต้องลงนามยอมจำนนและยอมแพ้ยอมแบ่งดินแดนแคว้นต่างๆของรัสเซียให้ชาติตะวันตกโดยกองกำลังผสมทั้ง 50 ชาติกำลังดำเนินการรุมรัสเซียชาติเดียวอยู่ในขณะนี้เพื่อบังคับให้รัสเซียยอมแพ้โดยไม่มีข้อแม้ยูเครนและโปแลนด์จัดประชุมเครียดหารือภัยคุกคามจากทหารรับจ้างวักเนอร์กรุ๊ปสาขาเบลารุสนำโดยเซอร์เกนาฟผู้บัญชาการกองกำลังผสมส่วนกองทัพยูเครนและโทมัส ปิโอโทรสกี้ผู้บัญชาการปฏิบัติการของโปแลนด์มีการหารือการฝึกทหารยูเครนให้ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ของโปแลนด์ที่จะให้กู้ยืมเพิ่มผู้จบกองทัพรัสเซียก็มีการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเคนซาวถล่มที่ตั้งศูนย์บัญชาการบังเกอร์ใต้ดินและทำการถล่มคลังอาวุธกองกำลังผสมฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ในแคว้นซูมีและทิศเหนือเมืองหลวงกรุงเคียฟและยังมีการทดลองทิ้งระเบิดเทอร์โมบาริก ODAB 500 ส่งพลังเป็นครั้งแรกใส่ในเมืองขนาดเล็กนิวยอร์กที่เป็นกองกำลังผสมหลบซ่อนทางตอนเหนือของโดเนสคงไม่ต้องถามว่าผลการทิ้งระเบิดมหาปลัยชนิดนี้จะสูญเสียรวดกี่ร้อยรายเพราะทหารทุกนายไฟจะไหม้ในปอดจนพังสิ้น